สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พอดีมีเรื่อง ที่กำลังดังช่วงนี้เนาะ รถที่เชียงใหม่รถแดงเชียงใหม่ท่านผู้ชม ใครเคยขึ้นรถแดงเชียงใหม่บ้าง ถ้าใครไปเชียงใหม่นี่ก็คงจะรู้ว่า ถ้าไปส่วนตัวเนาะที่แบบไม่ได้ไปทัวร์ก็คือไปส่วนตัวก็คือเราก็ไม่ได้รถไปเนาะ ก็คือต้องได้นั่งรถแดงเนาะ ที่ข้างรถแดงเขาจะเขียนว่า30 บาทเนาะ แต่ถ้าเหมาเนี่ยก็คืออาจจะแพงกว่านั้นแต่ว่าก็ ต้องตกลงราคากันเลยประมาณนี้ ก็เลย ก็มีผู้โดยสารบางท่านก็บอกว่า เหมือนคล้ายๆว่ารถแดงอ่ะบางทีก็เอาเปรียบผู้โดยสารเลยประมาณนี้ คือผู้โดยสารบางท่านก็เหมาไปแล้ว เหมารถแดงไปแล้วเพื่อจะไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แต่พอเห็นผู้โดยสารคนอื่นมาก็รับอีก แล้วก็พาอ้อมไปส่งอะไรประมาณนี้ก็คล้ายๆว่าหมุนไม่แฟร์อะไรแบบนี้ผู้โดยสารเขาพูดมาเนาะว่าประมาณนั้นเนาะก็คือ ค่ารถก็แพงบางทีก็คือแบบว่าไม่ไปตามเส้นทางอะไรประมาณนี้นั่นแหละก็คือเป็นประเด็นมา ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า บางท่านที่เคยนั่งแล้วคือไม่ประทับใจอะไรประมาณนี้ ก็จะบอกต่อๆกันไปว่ารถแดงเชียงใหม่เนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปนั่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะทีนี้พอช่วงนี้มันจะมีรถเขาเรียกนะ แอปเรียกรถอ่ะแอปเรียกรถที่แบบว่าคือคุณไม่ต้องไปเรียกรถแดงคือ เรียกรถที่เป็นแอปอ่ะคือแบบนี้มันจะได้มาตรฐานกว่าก็คือเราเรียกมาปุ๊บมันก็จะบอกราคามาเลยประมาณนี้ประมาณนี้คือเราไม่ต้องไปต่อรองราคาไงส่วนถ้าเป็น รถแดงของเชียงใหม่นี่ก็คืออาจจะต้องต่อราคาอาจจะเป็นไปสถานที่หนึ่งอาจจะเป็น100 200เลยอะไรอย่างงี้ถ้าต่างชาติมาก็ยิ่งจะแพงเลยประมาณนี้ ที่ผู้โดยสารเขาเล่าให้ฟังนะก็บอกว่าบางท่านก็บอกว่าถ้าพูดคำเมืองได้ก็คือพูดเหนือได้ก็คือราคานี้ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนคล้ายๆว่ามาจากถิ่นอื่นมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยก็อีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็อีกราคาหนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้คือเขาเล่ากันมาว่าประมาณนี้นะทีนี้พอ นักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นก็คือไม่ใช่คนเชียงใหม่นะประมาณนี้พอเขามาแล้วเขาก็เคยมานั่งแล้วเขาเกิดความไม่ประทับใจเนาะเขาก็ไม่อยากจะนั่ง ทุกวันนี้เขาก็เรียกแอปเอา ทีนี้กลายเป็นว่า รถเชียงใหม่อะรถแดงเชียงใหม่อะ ลูกค้าไม่มี ประเด็นลูกค้าไม่มีนี่น่าจะไม่ใช่หรอกน่าจะแบบว่า ลูกค้าเขาไม่อยากนั่งมากกว่าเพราะว่าบางทีไปตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องแบบว่า ต่อรองราคาเพราะว่าทำไมไม่มีราคามาตรฐานมาเลยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นั่นแหละเหตุผลอันนี้คือฟังเขามาอีกทีหนึ่งฟังในข่าวเขาเล่าประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่ตาต้าพาเที่ยวอยู่นี่ก็คือ ตาต้าพาเที่ยวนี่อยู่กรุงเทพเนาะ แล้วรถเข้าซอกเข้าซอยอะไรประมาณนี้มันก็คือถ้าถนนใหญ่นี่จะเป็นรถเมล์นะแต่ถ้าเป็นตามซอกตามซอยตามอะไรต่างๆเนี่ยลัดเลาะไปที่ต่างๆนี่จะเป็นรถแบบรถเชียงใหม่นั่นแหละ เป็นรถแบบเชียงใหม่แต่คือ ถามว่ามันเป็นยังไงก็คือมัน ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือมันมาตรฐานกว่า รถกรุงเทพจะมาตรฐานกว่าที่เชียงใหม่เนาะเพราะว่า วิ่งตามเส้นทาง แล้วก็ค่ารถที่เชียงใหม่มัน30 บาทใช่ไหม แต่ของเราที่กรุงเทพเนี่ยก็คือตามข้อซอกข้อซอยไปเนี่ย เขาคิดตลอดสาย8 บาทคุณจะนั่งไปไกลแค่ไหนก็คือ8 บาทประมาณนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ฟังว่าความแตกต่างเนาะแต่ไม่ได้ไปอะไรว่าอะไรเขานะก็คือแตกต่างว่าอันนี้เมืองหลวงนะเมืองหลวงนี่คือ มันมีรถแดงเหมือนกัน รถไปที่นั่นที่นี่อะไรประมาณนี้ตามซอกตามซอยอ่ะเขาก็คิด8 บาทเต็มที่ก็10 บาท เนาะแต่ว่าที่เชียงใหม่ก็ถือว่าแพงอยู่ แล้วก็เส้นทางก็ ไม่มีเส้นทางก็คือ ลัดเลาะไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ นั่นแหละเหตุผลคือแบบประมาณนั้น เมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วตาต้าพาเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะแต่ว่าอันนี้นั่งเครื่องบินไป ลงที่ สนามบินเชียงใหม่ แต่เราก็ไปพักอยู่แถวๆไอ้ประตูท่าแพ ตอนที่จะกลับอ่ะ ตอนที่ไปเที่ยวก็คือ ได้ยินกิตติศัพท์มาว่ารถแดงอาจจะแพงอะไรประมาณนี้เราก็ไม่กล้าขึ้นเนาะ ก็มีขึ้นรอบนึงมั้งในคลิปขึ้นอยู่รอบเดียว30 บาท ขึ้นไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ กิโลหนึ่งกิโลไม่เกิน2 กิโลหรอกเขาก็คิด30 บาท ก็แล้วแต่ว่าจะแพงไม่แพงก็คิดเอาเองเนาะ <laughs> แต่เราก็พอได้อยู่ก็คือมันไม่ถึง100ก็พอได้อยู่เพราะว่าเรามันเป็นเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเราไปเดินทางไปเที่ยวอย่างนี้เนาะ ราคานี้ก็พอรับได้อยู่30 บาทเลยประมาณนี้แต่ตอนที่ตาต้าจะกลับจาก โรงแรมไปที่สนามบินเชียงใหม่ ประตูท่าแพไปสนามบินเชียงใหม่ว่างั้นเถอะ เขาก็คิด150 บาทเลยนะ เราก็คิดว่าแพงอยู่แต่เราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีรถที่จะพาเราไปได้ไงเราก็ต้องจำใจว่า150 บาทก็150 บาทเลยประมาณนี้บางท่านก็อาจจะว่าบอกว่าไม่แพงอะไรประมาณนี้แต่ก็คือ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะ ท่านใดมี ไอเดียหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรที่แบบว่า แบบนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ เพราะว่าเราก็ เกิดมาเราก็ไม่รู้อะไร ทุกอย่างเนาะมันก็ต้องมีการแบบว่า แชร์ประสบการณ์กันอะไรประมาณนี้เนาะถ้าท่านมีอะไรแชร์ที่แบบดีๆก็แชร์มาให้ตาต้าพาเที่ยวฟังได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตาต้าพาเที่ยวมาโดยตลอดนะ ขอบคุณที่ทุกๆท่าน ให้กำลังใจช่อง YouTube น้อยๆของตาต้าพาเที่ยวเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย